ตอนนี้ลงคันทั้งหมด4คันแล้วนะครับมีทุ่น1คันนะฮะ แล้วก็หน้าดินอีก3แล้วก็อันนี้เอากุ้งมาด้วยเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
กุ้งเมื่อวานนี้เนาะยังเหลืออยู่
ใช่
มาเก็บชะโดป๊อกไปทำแดดเดียวเหมือนเดิม
เมื่อวานนะพลถามว่าได้กี่ตัวหนูบอก15เขาบอกเอาแค่นั้นบอกเอาออกแบบเป็นร้อยได้ไหม70-80ได้ไหมเขาบอกอย่างเงี้ยเอาออกไปให้หมดเลย
ทำไมเขาถึงอยากให้เอาออกเยอะ
คือมันเยอะมากอะเยอะเกินไป
ใช่ แทบจะไม่มีปลาอื่นเกิดใหม่เกิดใหม่ก็โดนกินหมด
ใช่เขาเผลอกินกันเองด้วย
ใช่
ไหน
เอาละครับปลากินครับ
นิดนึง
เด็กปั้นเด็กปั้น นั่นน่า
อุ้ย พี่ชาได้ว่ะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เสียงที่รอคอย ยาวไป จะหมด
หมดแล้วเนี่ย
ปลา
หนูนี่โอ้โหใช่แน่นอนนะหนูว่า
อยู่ที่ว่าจะไซส์ไหนครับ
มันไม่มาเลยนะจริง
คิดว่าถึง3โลไหม
โอ้โห
<laughs>
เกิน ถ้าพี่
10 ไหม10ไหม
โอ้ถึง สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเขาสู่ Channel
เด็กตกปลา
วันนี้มากันที่ชมพูพันทิพย์รีสอร์ทเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มาตกชะโดป๊อกนะครับได้ไป15ตัว
ค่ะ
ตอนนี้น่าจะนอนแผ่เป็นปลาแดดเดียวไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้มาตกเนี่ยก็คือเจอปลาบึก ขึ้นนะครับบริเวณข้างหน้าเนี้ยเยอะมาก นี่เมื่อกี้มาเนี่ยก็เห็นขึ้นอยู่2ตัว
ก็ขึ้น ค่ะ
นะเคยมาตกที่นี่เนี่ยบ่อยมากแต่ว่าเราก็ได้ปลาบึกประมาณสัก 2-3 ครั้งเอง
ใช่
ใหญ่สุดที่เคยได้น่าจะเป็นตอนที่เจ้าเป่า ได้ประมาณสัก30กว่าโล นะแล้วก็ไม่ได้มาตกอีกเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ ลองติดยักษ์แดงมากี่คัน
4ค่ะ
4คันแล้วก็มีคันชะโดมาเผื่อด้วยเผื่อ
2 คัน
ถ้า ปลาบึกหรือปลาหน้าดินมันไม่กินเนี่ยเราก็จะได้ตกชะโดรอเล่นๆไปก่อน
ค่ะ
นะไปเตรียมอุปกรณ์ นี่ครับขึ้นทีนี่น้ำวนใหญ่มาก ลืมเตรียมแต่ก็เบอร์ใหญ่มานะฮะ ตอนนี้ใหญ่สุดที่เจอคืออะไร8เหรอ
9ค่ะ
มี9อยู่อันนึง
9กับ8
แค่ไหนแค่นั้น
เอ้า2อัน
9 2อัน วันนี้เราตัดตัวเบ็ดเหลือ2 ตัวเนาะ
2 ตัวค่ะ แน่นๆใช่ไหม
แน่นหน่อยตีแช่ไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไป
อืม
ตกชะโดเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นคอกชะโดอีกหนึ่งคอกครับ ออกเยอะมากอันนี้ยังเล็กอยู่ ตอนนี้ลงคันทั้งหมด4คันแล้วนะครับมีทุ่น1คันนะฮะ แล้วก็หน้าดินอีก3แล้วก็อันนี้เอากุ้งมาด้วยเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
กุ้งเมื่อวานนี้เนาะยังเหลืออยู่
ใช่
มาเก็บชะโดป๊อกไปทำแดดเดียวเหมือนเดิม
เมื่อวานนะพลถามว่าได้กี่ตัวบอก15เขาบอกเอาแค่นั้นบอกเอาออกแบบเป็นร้อยได้ไหม70-80ได้ไหมเขาอย่างเงี้ยเอาออกไปให้หมดเลย
ทำไมเขาถึงอยากให้เอาออกเยอะ
โหมีเยอะมากนะ
ใช่
ตอนนี้คือครอบๆแบบไปทางไหนมีขึ้นทั่วเลยนะ
แล้วนี่ก็ออกใหม่เมื่อกี้อีก
ใช่
มาเนี่ยเห็นคอกใหม่ๆตลอดเลย
คือมันเยอะมากอะเยอะเกินไป
ใช่ แทบจะไม่มีปลาอื่นเกิดใหม่เกิดใหม่ก็โดนกินหมด
ใช่เขาเผลอกินกันเองด้วย
ใช่ เอาชะโดไปก่อน ระหว่างรอหน้าดิน ย้อนขวา
อือหือ โอ้โหตัวเล็กกว่าเลย
<laughs> คนละข้อกัน เมื่อวานกินหมดยัง
ยังค่ะ
น่าจะกินได้เป็นเดือน
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยกอหญ้าเนี่ย เออ ใส่
เอาละครับปลากินครับ
นิดนึง
เด็กปั้นเด็กปั้น นั่นน่ะ
อุ้ย อยู่อ่ะ
อยู่คันโค้งอ่ะ
ไม่ใช่ได้ว่ะ
ไม่ต้องเก่งปล่อยตัวตามสบาย เก็บสายสั้นๆนี่ อันนั้นเป็นแผนกเก็บปลาชะโดนะฮะอันนี้เราตกหน้าดิน
วันนี้ เชิญทำมาหากินก่อน
ทางขวานี่ปลาบึกขึ้นบ่อยฮะ ลองดู เอาอีกแล้ว วันนี้บาสรับจบ
เฮ้ย
ฮันแน่
อยู่วะ
อยู่ ดิ้นดึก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  เออตัวนี้พอมีไซส์
เราต้องไปแบบนั่งเฝ้าชะโดไม่เราต้องแก้แบบไม่สนใจฝั่งนี้ ทรงมาแล้วว่ะทรงได้ว่ะ
อุ้ย มันอยู่คนเดียววันนี้
แต่ว่าวันเนี้ยพี่เกมยิง เกมลูกไปอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เอาแล้วครับรอมาประมาณ ชั่วโมงกว่าได้
โคตรหนักอะพี่
เอา คิดว่าเป็นปลาอะไร บาเด้ยสวิงไม่ได้มาเหรอโอเค
โอ้โหโคตรหนัก
อะไรอ่ะ
จริงทื่ออะทื่อเลยอะ
จริงเหรอ เฮ้ยระวังเชือกนะมันมีเชือกอยู่เส้นหนึ่ง
ทำไมอะ เอาวะสู้เลย ไม่สู้ก็ต้องหมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้เบอร์อะไร
เบอร์8น่าจะมี8 กับ 9ค่ะ
ค่อยๆประคองไว้ให้มันสู้ข้างนอกอะดีแล้วดีกว่ามาสู้ข้างใน
สายจะหมด
เก็บคันที่เหลือไหมหรือไง
ไม่ต้อง โอ้ย
ตึงเปี้ยนะ
ตัวเดียวได้ปะ แล้ว <laughs> ไม่ต้องชะโดเลย <laughs> ดูดิเนี่ย
น่าจะใช่ไหมหมิว สิ่งที่เราตามหา
ไม่มาเลยอะแข็งมากอะทื่อ
คือถ้าสวายมันจะเปรียวกว่านี้เนาะ
ใช่
แต่ที่เนี่ยสวายเยอะกว่าบึกอยู่แล้ว เสียงที่รอคอย ยาวไป จะหมด
หมดแล้วเนี่ย
ปลา
หนูนี่โอ้โหใช่แน่นอนนะหนูว่า
อยู่ที่ว่าจะไซส์ไหนครับ
มันไม่มาเลยนะจริง
คิดว่าถึง3 โลไหม
โอ้โห
<laughs>
เกิน ถ้าพี่
อา10 ไหมอา10ไหม
โอ้ถึง มันอืดมากเหมือนเราเยอะกับโตอ่ะเนี่ยดูดิ
กระสอบหรือเปล่า ไม่ยอมฮะพอเข้าน้ำตื้นแล้วออกไปใหม่
ถ้าเองไม่ยอมข้าจะยอมแล้วนะ
ตัวนี้ยังไงถ้าใช่ที่ตามหายังไงบอกมันก่อน เผื่อมันจะใจอ่อน
หมายถึงปลาอะไร
ถ้าได้ปลาบึก
อ๋อ ก็ปล่อยไงคะ
โอเค เผื่อน้องจะสบายใจขึ้น
ปล่อยเอาแค่มาโชว์ตัวเฉยๆปล่อยค่ะ
ถ้าสวายอะ ถ้ายี่สก
ทอดมันค่ะ
นู่นได้แล้วชะโดอีกหนึ่งตัว ชะโดไป5แล้ว ไม่ยอมมาทีฮะ ตรงนี้น้ำน่าจะลึกใช่ไหมเนี่ย งัดไม่ขึ้น เอาละส้มๆเหรอ เฮ้ย ทำไมออกส้ม
เห็นเหรอ
หรือทอดมัน
ทำไมหนูไม่เห็นเนี่ย
ลืมตาดิ
ลืมเลย
ทำตาโตๆไว้ มันจัด อันนี้ตีไม้แรกป่ะหรือว่าเอาขึ้นมาเปลี่ยนตีใหม่
เอาขึ้นมาเปลี่ยนค่ะ
ไม้ที่สองเหรอ
ใช่ไม้สองอุ้ย
เฮ้ยปลาหนังเหรอ
ปลาหนัง
เอาละ
ไม่สวายเหรอ
เห็นหางละเหลือแค่หัวอู้สวาย
สวายหรือบึก
สวาย
วะ
แต่สวายบึกเลยแบบใหญ่ อ้วนตับเลยอ่ะ สู้อย่างกับบึก
หูโอ้ยกระดูกหลังลั่นเลย
หลังสวายอ่ะ
หลังหนูเนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ตื่นเต้นที่นี่คือปลาสวายไซส์อย่างนี้ทั้งนั้นครับ
ต้องลงในน้ำอ่ะ
แทบจะไม่เจอสวายต่ำกว่า5เลยนะที่เรามาตกเนี่ย
มาเลย มา จะไปไหนโอ้โห
น่าจะมีลุ้น10ไหมเนี่ย
มันเห็นคนช้อนมันน่าจะกลัวว่ะ โหดเกินนะโหดเกิน
บัสไม่ ลงน้ำเหรอเดี๋ยวแผลเราไม่หายนะ
มัน
ไม่ต้องลงก็ได้
นี่เดี๋ยวลากมาตรงนี้หน่อย
ได้เลยลูกพี่ ที่รู้ว่าที่เขาจะโดนผมแล้ว
กินลึกเดียวอ่ะ
ก็ว่าแล้วทำไมมันไม่ตีวะ โอ้ใจอะ มาเถอะ
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยโอ้โหหนาเตอะเลยตาแดงปัดเลย
มา
หัวยัง
ช้อนเข้าหัว ปึ๊บ
สวย
สวยงามนี่ใช้โอกาสไม่เปลือง โอเคอุ้ย
โอ้ไม่คือมันสว่างใช่ไหม
นี่เข้าขอบปากอันนี้เบอร์9เหรอ
น่าจะ9
เอาอีกูใช้เวลาประมาณ4 นาทีกว่า เอาขึ้นมาได้
อุ้ย
อุ้ย
เกือบ
ตัวนี้ประมาณ น่าจะ10 กว่าแน่ๆเนาะ
หนา
มันหนาเลยอ่ะถือว่าสมบูรณ์มากๆนะแต่ว่าเวลาเราตกได้ปลาสวายไม่ว่าจะ ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็จะปล่อยกลับไป
ค่ะ
แต่ที่นี่
ปล่อยค่ะ
ปล่อยเหมือนเดิม
ใช่
ไปเพราะว่าบึงบางเลนมีสวายเยอะมาก ต้องระวังเงี้ย
จับได้นะตัวนี้
หมิวจับหางไปแล้วบัสจับเงี้ยงไป นี่แต่ถ้าเป็นลูกค้านะครับก็สามารถเอากลับได้นะ นี่อันนี้เราแค่มาทำคอนเทนต์เฉยๆว่ามีปลาไซส์นี้เยอะแยะมากมาย
ใหญ่จัด
เดี๋ยวลองตามกันต่อ ส่วนอันนี้ฝั่งชะโดก็เท่าไหร่5 ตัว อันนี้ก็เป็นสูตรเผือกแดงนะครับ ปั่นมา ถึงก็ปั้นตีเลยเหมือนเดิม ถือว่าใช้ได้ผลทั้งคลองทั้งบ่อดินบ่อทรายนะครับ เจอปลาใหญ่ตลอดครับ อันนี้เหยื่อที่เหลือนะครับเราก็จะโยนอ่อยไว้ข้างหน้านี้นะเดี๋ยวเผื่อ
ต้องโยนไกลปะ
วันสองวัน
หรือว่าแค่นี้พอ
มาซ้ำนะครับ เหยียบหินล้มอีก เฮ้ย
โอ้มันแตกก่อนว่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ระยะนี้
นั่นแหละแต่ไม่เป็นไรหรอก
ระยะเดียวกับที่ตีเลยวะหมิว
<laughs>
<laughs> ถือว่าไกลแต่ค่อนข้างกระจาย
อุ้ยตึงว่ะ
ถ้าเจ๊ได้ตัวโลไซส์โลเนี่ยผมก็ยอมนะ
อุ้ย โอ้โหได้อยู่
ไหน
ได้อยู่ได้อยู่นะครับ
กี่ตัวละ2 4 6 8เอาให้ได้สัก10วันนี้
มีให้ลุ้นด้วยนะ
อุ้ย
มีหนักวะ
น่าจะมีกอหญ้ากออะไรอยู่ข้างล่างสักกอหนึ่งนะ
อืม
นี่โอเค
อุ้ย
อ่ะสรุปผลหน่อยวันนี้ก็ได้สวายใหญ่10กว่าโล1ตัวแต่ว่าเราปล่อยกลับไปแล้วก็ได้ชะโดในวันนี้10ตัว
ค่ะ
เอาไปทำแดดเดียวอีก นพลบอกว่าตกออกให้เยอะที่สุดเพราะว่าปกติแล้วเขาจะปล่อยพันปลาเล็กๆไปแล้วเวลามีชะโดพวกนี้เยอะๆเนี่ยมันกินหมดเลยไม่เหลือ
ค่ะ
เหมือนละลายน้ำทิ้งอ่ะ
ใช่
นะขาดเหรอ
ใช่ค่ะเลยอะ
อ่ะโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย